มาค่ะ รัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สิบหกสิงหาคมนี้ ซึ่งเป็นวันครบรอบเจ็ดห้าศูนย์ของเจนุกใครจำได้บ้าง อุ้ยหน้าใสมากอ่ะ หน้าใสหน้าเงามาก ทุกคนจำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ววันที่สิบหกสิงหาคมปีที่แล้วเกิดปรากฏการณ์เหตุการณ์อะไรขึ้น เจ๊ดูผอมลงไม่ได้ดูผอมลงอ่ะคือผอมเลยค่ะน้ำหนักลดยี่สิบสองโลแล้วค่ะ แม่คิดถึงคิดถึงค่ะทุกคนจำได้ไหมคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว เกิดปรากฏการณ์อะไรขึ้น เป็นวันที่ทุกคนได้รู้จักเจนุกปรมีมหาเฮง จากที่ไม่มีใครรู้จักเจเลยจากที่ไม่มีใครเคยเห็นหน้าเห็นตารู้จักว่าอีเจนุกคือใคร แล้ววันที่สิบหกสิงหาปีที่แล้วทุกคนก็ได้รู้ชื่อเสียงเรียงนามของเจนุกตั้งแต่วันนี้เป็นต้นมา จำได้ใช่ไหมคะ วันนี้เมื่อปีที่แล้ว ชื่อเสียงโด่งดังเรื่องรือรืองามรือชัยมาก วันนี้เมื่อปีที่แล้วกับเจ็ดห้าศูนย์ กับเจ็ดห้าศูนย์ที่เป็นเจ็ดห้าศูนย์ที่เจนุกแจ้งเกิด เป็นวันที่ทุกคนรู้จักเจนุกมากที่สุด เป็นวันที่ฉันรวยมากวันนี้เมื่อปีที่แล้วเป็นวันที่ฉันรวยมาก หมดหนี้หมดสินถูกฉันมีโชคแบบเป็นฉันถูกหวยเยอะมากปีที่แล้วโอ้ย ปีนี้ขอโชคให้หนูอีกเด้อพอเด้อขอถูกสามตัวตรงๆเด้อพอเด้อปลดหนี้ปลดสินเด้อพอเด้อ เออ จำได้เจ็ดห้าศูนย์ยังอยู่ในความทรงจำเจไม่รู้หรอกงวดเนี้ยจะเป็นยังไง แต่บอกเลยว่า ไม่ตื่นเต้นอ่ะ ถูกกับเจ๊สามงวดติดจำได้ถูกสามสิบบาท ตื่นเต้นเนาะเอาจริงๆเลยเอาจริงตอบเลยว่าตื่นเต้น มันจะแตกอีกไหมอะทุกคนมันยากนะเว้ยสามตัวคนนะ คนดูเป็นแสนชายแบบคนดูเป็นแสนเลยแบบแจ้งเกิดแบบปังปริเย่มากแบบสติก่อนมีสติ ค่อยๆใจเย็นๆเจ๊เชื่อว่าทุกคนรออัดอยู่เพราะว่ามันเป็นวันครบรอบและงวดที่แล้วเจ๊ก็แตกสามตัว
มันกัดของอีทีมเละเลย
จริงเหรอ
แม่ต้องรีบไปเคลียร์
เหมือนกันแหละ
กัดเน่เน่ถุงทงถุงเท้าเดี๋ยวเดี๋ยวทีมมันด่าแม่แน่เลยอ่ะ
ทุกคนฟังนะเจ๊รู้ว่าทุกคนอะคาดหวัง อ่ะลิงก์ด้านล่างใครยังไม่เคยเข้ากลุ่มเจนุกลุ่มฟรีรีบกดเข้าได้เลย ขอประวัติซ้ำรอยแตกสามตัวสามงวดติดได้ดิ อยู่ที่ดวงทุกคนถ้าดวงมาก็ปังค่ะ ดวงมาคือปังบอกเลยว่าไม่ต้องสืบบอกเลยว่าปังปุริเย่แน่ถ้าดวงเฮงอ่ะ คนดวงเฮงทำอะไรก็ปัง แต่รัฐบาลไทยเจ๊แบบเจ๊พร้อมนะเจ๊มั่นอยู่นะรัฐบาลไทยอ่ะ ทุกคนจดเลขนี้ไว้นะสี่ศูนย์สามหาซื้อกันเลยค่ะเจ๊ปล่อยสามตัวก่อนคือสี่ศูนย์สามพิมพ์และจดค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณเช่นกันค่ะทุกคนลดน้ำหนักเจ๊อีกประมาณสิบวันมาแล้วนะรอเลยค่ะอุดหนุนด้วยอีกสิบวันลดน้ำหนักเจ๊มาแล้วนะคะคุมหิวอีกสิบวันตัวคุมหิวเจ๊มาแล้วนะคะฝากอุดหนุนด้วยฝากอุดหนุนด้วยจ้าลดน้ำหนักคุมหิวเจนุกจะมาแล้วอีกสิบวันค่ะอีกสิบวันค่ะคุมหิวเจนุกมาแล้วจ้าใครที่รอคุมหิวเจนุกนะ สี่ศูนย์สามตัดเล่นสี่ศูนย์สามตัดเล่นค่ะอันนี้บอกนะ อาลิงด้านล่างแล้วกดเพื่อนๆใครชอบความสวยเป็นมาหน้าความหน้าของเจนุกตั้งเป็นรายการโปรดเจนุกวันนี้สวยมากเฮ้ยไม่ได้แต่งหน้าเลยนะชมอะไรกันขนาดนี้ถ้าชมขนาดนี้นะแตกสามตัวแน่นอนมาอวยกันขนาดนี้หน้าสดมากบอกว่าเจ๊สวยมากคืองงฮัลโหลอะไรยังไง เอฟตี เจ๊สวยแล้วก็ผอมแล้วก็สวยมากแต่ทุกคน หนึ่งพันสี่ร้อย คนดูดิ อุ๊ยตื่นเต้นว่ะ ดูดิ อันนี้เจ็ดสองห้า หนึ่งพันแปดร้อยคน อันนี้หนึ่งหมื่นคนสองหนึ่งหกเห็นไหม สองหนึ่งหก อันนี้สามหมื่นสี่พันคนคนดูสามหมื่นกว่าคนเจ็ดห้าศูนย์ งวดวันที่สิบหกสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ งวดวันที่หนึ่งสิงหาคมปีสองพันห้าร้อยสิบสี่ เจ็ดห้าศูนย์ เจ็ดห้าศูนย์ ออกข่าวออกรายการแฉออกแบบอุ้ยปังเวอร์ ออกรายการแฉอ่ะทุกคนคนดูดิ คนดูหนึ่งแสนสามหมื่นคนน่ะโคตรเยอะอ่ะ อุ้ยดังเว้ย ดูดีออกรายการแฉอ่ะ ออกรายการแฉอ่ะ ตื่นเต้นนะขอให้ปังอีกนะ น้องอยากให้กลับมาปังอ่ะฉันรู้ว่าทุกคนรอฉัน ฉันอยากกลับมาปังนะทุกคนจะอยากกลับมาแตกสามตัวเองนะฉันอยากให้แบบทุกคนแบบมี หมดหนี้หมดสินอ่ะ จริงๆนะเจ๊อยากให้ทุกคนหมดหนี้หมดสิน ไม่ต้องเครียดเนาะ เจ๊รู้ว่าทุกคนกำลังเครียดอยู่หาเงินไม่ทันหมุนเงินอยากมีโชคมีลาภเจ๊ก็เหมือนทุกคนนั่นแหละ เจ๊ก็เป็นคนหนึ่งที่เจ๊อ่ะ ก็หวังพึ่งสิ่งศักดิ์สิทธิ์พึ่งโชคพึ่งลาภนะ เจ๊ไม่ได้ร่ำรวยอะไรอย่างนั้นนะคะเจ๊ก็ มีโชคมีลาภ เออเจ๊ก็แบบมีเงินจากเอาตรงเจ๊อะชอบเสี่ยงโชค เอองวดที่แล้วเจ๊ก็ได้เยอะอยู่ก็ได้แบบหลักแสนอยู่นะคะ แบบ เนาะ เออได้ประมาณเยอะอยู่ก็หลักแสน เออสามตัวเจ๊เล่นหกกลับในบรรดาอินฟูให้หวยทั้งหลายชอบ ทัศนคติเจนุกที่สุดขอบคุณนะคะพี่ขอบคุณจริงๆนะคะขอบคุณที่ที่เอ็นดูเจนุกนะที่ชอบเจนุกนะ เจนุกเป็นยังไงเจนุกจะเป็นอย่างนั้นค่ะเจนุกเหมือนเดิมค่ะ เอออยากขอให้กลับมาปังนะทุกคนช่วยกันส่งแรงอธิษฐานนะทุกคน ไปบนบานศาลกล่าวได้เลยนะเจ๊บอกทุกคนเลยนะทุกคนไปบนเลยนะเจอวัดไหนไปบนได้เลยนะขอให้เลขเจนุกเข้า ทุกคนรู้เรื่องเปล่า รู้เรื่องนะ ไปบนไปไหว้พระขอพรไปวัดนั้นวัดนี้บนเลยบน เข้าเสร็จไปแก้บนเลย ทั้งงวดนี้เจ๊แตกสามตัวนะ แม่ ทั้งงวดนี้หมูแตกสามตัว ไปปฏิบัติธรรมกันสามวัน
โอเค
เออ ไปเลยสายด่วนทั้งงวดนี้สายด่วนแตกสามตัวจะประคุณ จริงๆ ทุกคนทุกคน อย่าเพิ่งไอ้นี่เจ๊นะ ทุกคนต้องช่วยกันแรงอธิษฐานนะลำพังดวงเจ๊คนเดียวอ่ะมันรับมือทุกคนไม่ได้หรอกกี่พันกี่หมื่นคนเจ๊ว่างวดนี้เจ๊คนดูเป็นหมื่นหมื่นคนแน่นอนเชื่อดิ งวดนี้เจ๊นุกคนดูเป็นหมื่นคนแน่นอนกล้าพูดได้เลย นะคะทุกคนอย่าเพิ่งแบบอาศัยดวงเจ๊นะทุกคนต้องส่งแรงดวง